สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ข้าพเจ้านางสาวปวีณา จันทสิน โรงเรียนชุมชนวัดราษฎร์บำรุง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ภูมิลำเนา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง เป็นหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นคณะกรรมการฝ่ายบริหารทั่วไป เป็นเจ้าหน้าที่ร้านค้าโรงเรียน และปฏิบัติงานอื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง รับผิดชอบ ซื่อสัตย์ สุจริต และไม่ละทิ้งราชการ ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับงานราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รักการปฏิบัติหน้าที่การสอนและหน้าที่ต่างๆ เช่น การนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เข้าร่วมทำการสอน เอ็น ที และการเป็นกรรมการคุมสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อให้งานของทางราชการบรรลุร่วงตามวัตถุประสงค์ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพครูเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ อดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่ทำการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาผู้เรียน และมีการจัดทำรายงานผลการเรียนของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายโดยอาศัยแหล่งการเรียนรู้จากสถานศึกษา จากสื่อออนไลน์ต่างๆ มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ช่อง YouTube เพื่อการเรียนการสอน และกลุ่มไลน์เพื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้ โดยมุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม การดูแลสุขภาพร่างกาย ระหว่างการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน
บทนี้ชี้ให้เห็น
ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจน คนเหมือนกัน
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณ Kru Pawee_Na ในรายวิชาภาษาไทยไปกับคุณครูนาค่ะ
ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ